สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ M9540 นะครับ ดูครับ ปีนี้ฝนดีจัดครับ สวนยางไถไม่ได้ก็ต้องเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดเอาครับ ดูครับสภาพ โน่นครับรถ นี่ถ้าเป็นรถเล็กๆคงไม่ไหวนะ นี่ดีหน่อยเป็น M9540 รกมากๆครับ หญ้านี้ก็ไม่รู้ก็เรียกหญ้าอะไรนะครับบ้านผมเรียกหญ้าส้ม ถ้าใครรู้ว่ามันเป็นชื่อหญ้าอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ สูง2 เมตรกว่านะครับ ได้กล่าวมาว่าเอาไปบดให้วัววัวก็กินนะครับแต่ว่าที่นี่คนเลี้ยงวัวมีน้อย นี่หญ้าจะได้ดีก็วัวชอบนะครับ ครับบรรยากาศการทำงานของผม ตั้งเกามาอีกแล้วครับ ฝนที่มืดนี้คือมืดมาจากฝั่งอ่าวไทยนะครับไม่ใช่ฝั่งอันดามัน โน่นครับ M9540 อยู่เสมอยอดหญ้าเลย ความจริงแล้วยางต้นกระดาษนี้ก็ยังไต่กันอยู่นะครับ แต่เนื่องจากว่าฝนตกมากเกินไป รถไม่สามารถไต่ได้นะครับเพราะว่าดินมันจะอุ้มป่าน เจ้าของสวนก็เลยบอกว่า เอาโรตารี่มาปั่นเอาก่อนนะครับ เผื่อว่าจะได้ใส่ปุ๋ย การทำงานก็ ทำงานหนึ่งนะ ไอสองไปไม่ไหว ถ้าหนากว่านี้ก็จะเป็นโลซีนะ แน่นมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ดูหนามด้วยครับพี่น้อง โอ้ รกมากๆ ที่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แปลงนี้คงจะไถอีกครั้งประมาณเดือนเมษายนนะครับ โน่นครับ เดี๋ยวเรามาฟังเครื่องตอนทำงานกันสักนิดหน่อยนะครับ M95 ก็ M95 นะครับ เจอหญ้าหนาแบบนี้ก็ วิ่งไม่ออกเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ